น้ำก็ไปได้อาบหัวปุ๊สุนบุญอ้าว
นี่ไปย่อมผมอยู่
ลืม ค่อยๆครับเจ้า ตอนนี้เราอยู่กับ น้องแอน
แอนเทอร์บวมค่ะ
น้องแอนเธอบวม
ไม่เป็นเทอร์โบแล้วเป็นแอนเทอร์บวม
ดีดอก เมื่อก่อนมึงอย่ามางาม
เอียต้องหืดได้หรอได้ก่อนพี่เหมือนอ๋อเป็นหนึ่งในตองอูนะคะ
ตอนนี้เรามาซ้อกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าพี่น้องเพราะว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรืออี
เมื่อก่อนน่ะ
โอเด็ดครับนี่บรรยากาศเลิศมาก
เจ้า ทุ่งนา
ชื่อก๋วยเตี๋ยวอย่างกอแอน
ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะชามโต
ก๋วยเตี๋ยวชามโตชมทุ่ง
นี่เหรอนี่เหรอ
นี่เจ้าอันนี้เป็นตังเข้า คันคลองไหนกับบะโฮ
อันนี้ซดรัดอีแบมก็ดิ คันคลองเนี่ยไปปุ่นก่อน
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอะครับรถออกจากแม่คือมา ไก่อะไรอย่างก็ สันกระแปงพอจะซดไม่อ่อนละ
แวะฮับน้องสาว
แวะฮับน้องสาวน้องสาวก็เลยเป็นไกด์พามาค่ะ
น้องสาวยืนยันบอกว่าพาควายไปดูควายอีวะ
ไปดูควาย
เนี่ยควาย
เนี่ยถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
อันนี้เป็นตังเข้านะเจ้าโอเด็ดรถมึงเนี่ยมัน
เขาโลกตกตักกะ
โอ้
กระจกมัวยิ่งกว่าคนเยอะมากค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ เดี๋ยวเราค่อยแพนให้ เดิน แป๊บหนึ่ง
เปิดเลยค่ะไม่ชนค่ะป้าเชิญค่ะ
อันนี้น้องแอนบอกว่าบรรยากาศดีเขาก็เลยมาอีกอะ วันนี้ตะกี้ฝนอ่อย นี่ มีสวนน้ำแต่ว่า
ส่วนน้ำชา
ควายจริงใช่ไหมอ่ะ สวัสดีเจ้า อ๋อมีสวนดอกบัวด้วย นี่เจ้าลักกิโลเนี่ย ควาย บรรยากาศดีมากเลย ทุ่งนาชมทุ่งควายน้อย เจ้า
เลิศน้องอยู่กลางโต้งนี่พอดีเลยอ่ะ
นำเข้าไป
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะกินก๋วยเตี๋ยวไหม
วันนี้น้องแอนเป็นคนนั้น
ร้านเหลือเล็กเดียวค่ะ หลายร้านขนาด
มีนี่ประมาณ38ล้านละ
บรรยากาศดีมาก
แต่บ่เคยได้สักล้านเตอ
ข้างในมีน้ำพุด้วยนะคะ
มีน้ำพ่นได้เหรอ โอ้คนเยอะจังเลยอ่ะ นั่งนะปุ่นศาลาไทยปุ่นนะ โอ้ศาลาไทยเหรอ
คนงามต้องนั่งศาลาไทย
โอ้มีปลาคาร์ฟตัวเจ้าพี่น้อง อ๋อจะไปว่าสมัยกูเป็นละออนกูเคยโยกนะคะ
แต่ประเดี๋ยวมันออกแล้ว
ที่วัดฮะ แล้วเอามือปิดท่านะแล้วก็โยกโยกได้มันจะปุ่งขึ้นสตาร์ปุ่นอี
คนห้องว่าอย่างก่อนแอนเนี่ย
อันอย่างที่ปั้นน้ำไงน้ำบาดาลไง
บาดาล
คันโยก
เออไออย่างสักอย่างอะ
ไปเราจะนั่งที่ศาลาหกเหลี่ยมในปะโขนี้นะคะ
เนี่ยแล้วเขาเมนูมาละป่ะ แล้วเจ้า
โอ้มาแล้วเจ้าโอ้น่ากินมาก
ชามโต สังเกตถ้วย
ชามโตจริงๆ
หลวงอัลจโลโอ
อันนี้อย่างหมูกรอบกาของเธอมันก่อน
นี่หมูกรอบของน้องอันนี้หมูกรอบน้องแอนกับพี่ตรงตรง
อ้าวโอ้น่ากินจริง
อันนี้ของเธอค่ะ
โอ้เลิศค่ะ ปิดกาก่อนเจ้านี่ค่ะเธอคือ the best นะคะแต่ก่อนเจ้าเธอคือตำนานเจ้า ตำนานแห่งซากอารยธรรม
นั่งมานานละเนาะ
ปูชนียสถาน
ปูชนีค่ะ
น้องแอน มาร้านนี้บ่อยก่อน
ค่ะค่อนข้างมาบ่อย
เอาส้มตำมาวางค่ะเร็วค่ะจะหมดเวลาแล้วค่ะ
ส้มตำมาทางนี้เลยค่ะลูกมาทางนี้เลยค่ะ อ๋อเข้าใจค่ะ
เร็วค่ะโอ้ยปิดขาย
โอ้ยแต่ละ อืม